โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับถ่ายไปทั่วอีกแล้ว วันนี้มาพบกับ
รายการ
อะไรล่ะ
อะไร
ทำไปทั่วนะ
หิว
หิวแล้ว
หิวไปทั่ว
เออหิวไปทั่วทำไปทั่วพ่อ
ทำอะไรวันนี้
ทำ เค เอฟ ซี ว่าไงเซียนเบน
Okay.
ทำ เค เอฟ ซี ไหม
เค เอฟ ซี ครับ
เค เอฟ ซี วันนี้พวกเราจะมาทำ เค เอฟ ซี
จากประสบการณ์ที่ผมได้ผ่านเค
หรือจะเอา
เอฟ ซี มาหนึ่งวัน
หุ่งหุ่ง เอฟ ซี
ไม่ได้
จากประสบการณ์เลยไหนเล่าให้เขาฟังดู
ผม
ประสบการณ์อะไรเด็ก
เคยเคยไปทำอยู่ เค เอฟ ซี
นี่ กันไหนกันไหน
ทำได้ทั้งวัน
วันเดียวไล่ออก
ทำไมไปทำไมก็ยังไล่ออก
เขาไม่ได้ไล่ออก
ผมอยู่ไม่ได้
ผมทำมาเป็น
แล้ววันนี้นี่จะมานำทำ เค เอฟ ซี นะครับผม
Okay.
ใช่
เฮ้ยถ่ายไปทั่วนำทำ เค เอฟ ซี
วิงแซบอะรู้จักไหม
วิงแซบอะไรไม่มีวิงแซบ นี่
มีแต่ไก่กรอบ
เออเดี๋ยววันนี้เองจะมาทำแบบเหมือนเลยเหมือนไหนครับอ่ะโอเคไ
Okay.
เหมือน เหมือนใครไม่รู้
ปไปชมวัตถุดิบ
ไปชมกันไป
ลูกสาวนะร้านค้าครับ
สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวนี่มาแนะนำวัตถุดิบมีอะไรบ้างเซียนัท น่องไก่
ไก่ สดฝาเขียว
ซอสหอย ซอสหอยนะครับ
แล้วก็
แป้งกรอบ
แป้งกรอบ
แป้งกรอบของยี่ห้ออะไรก็ได้ทำได้หมดอร่อย
นี่ที่ว่ากรอบ
Okay.
ปัดไป อะไร
น้ำมันครับ
ไหนลองลองลองแบบน้ำมันเหมือนหมอสุนินนะ
เย้า วันนี้นะ หมอชินีก็จะมาทอดไข่ เค เอฟ ซี นะ ไอ้แจ๊ดไอ้บอล ไอ้นุ้ย
ตอนการคลุกแป้งนี่ เราต้องเทแป้งก่อนอัน
มึงมาเทนี่ไรไอ้นี่มันใหญ่
บอบออันนี้ไว้แป้งใหญ่อันนี้แป้งเป็นน้ำเนี่ย
เอาละเถียงกันเลยที่นี่
ไม่
โอ้ดูสูตรมาเฮ้ย ใส่แป้งก่อนนะครับ โอ้
พ่อไม่เคยเห็นใส่แป้งน้ำ
เอาเอาเจน็อตใส่แป้งอันนี้ไว้ นี่เจน็อตใส่แป้งด้วย เออ พอ อันนี้อันนี้เป็นน้ำ น้ำเปล่านะครับไม่ใช่น้ำประปาดินี่ หรือว่าใครชอบน้ำประปาก็จัดไป อ่ะ
มึงก็ใส่น้ำหลายซะเหลือเกิน
แบบนี้แหละเดี๋ยวมันก็คน คนก่อนนะครับ
คนที่ เหลียว
ยิงก็ใส่แป้งเพิ่มอีกก็ได้นี่ เอา เอาไก่ออกมาเจน็อตไอ้เบนมึงไม่เอาไก่ออกมาวะ
มึงก็เหลียวซะเหลือเกิน
เออนี่แหละ
อะไรเมื่อกี้ใส่นะ
แล้วก็เอาไก่ นะครับ
ไม่คิดว่าเป็นนมสดก็ได้อะ
เอาไก่ที่เรามักใส่เลยมับ
Okay.
มับ
ซอสออกแวะ
เอา
คุก
มับ
ยาว
เอาเอานั่นมาปิดตัว นี่เนี่ย
เนี่ยให้มันติดที่อันนี้
นี่เลย
ไปใส่นั่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวออสเอาใส่นี่ก่อน
มาคุก
เออเดี๋ยวเอง
ไปชุบน้ำอีกแล้วมาคลุกอีก
อืม
เดี๋ยว
Okay.
เองต้อง เองต้อง ใส่แป้งนี้ดิ ใส่แป้งนี้
วุ่นวายการทำ
เออ บับ เราทำเกต เราจะมาทำเกต
ไหน
เอาแหกมา
ไง
อะไรนี่
เชี่ยกูเล่นพนัน
อันนี้เรามาทำเกตก่อน เพื่อเกตที่สวยงามนะครับ
Okay.
มาเต้นโชว์เต้นโชว์ตึม เต้นโชว์
ยัดยิกแล้วชุบชุบ
เออชุบใครไหมชุบใคร
มาดูมาเบิ้งมาเบิ้งบัดนี้ มับหมุน อันนี้รอบแรก นี่น่ะเห็นไหมแค่นี้ก็เป็นเกตสวยละอ่า แล้วก็จุ่มอีกรอบนึง เพื่อเกตที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ
Okay.
มือคนละอันนี้ อันนี้ถ้าไม่มือไม่มืออาชีพนะครับถ้ามืออาชีพเขายีเซียนกว่านี้ อันนี้มือมือมือติดอะไรดู
มือติดฉี่
<laughs> เอา เขย่าอีกทีนึงก็ พร้อม เราจะได้เกตที่สวยงามนะจ๊ะ
Wow.
เฮ้ยหายเอา หายอันนึงเอออยู่นี่อยู่นี่ ดูเกตเสียก่อน
เต็มเลยนะ
ใส่
นี่ตรงนั้นคืนนี้
นี่มันไม่ค่อยเหนียวไง
อืม
แป้งมันไม่ค่อย
นี่ครับผม ดูเกต บืยดูเกตดูเกตเสียก่อน เดี๋ยวเราไปทอดกันเดี๋ยวไปตั้งเตาก่อนเฮ้ย ทำไมแก
ฮะ
ทำไม
กล้วยทอด
มีแป้งไม่ได้ทำไปทั่วทอดกล้วยมึงเอาแป้งคลุกกับ
ไม่ใช่กล้วยทอดเอ้ยใช่ทอดกล้วยกล้วยทอด
ทอดทอดกล้วยกรอบกล้วยกรอบ กล้วยกรอบ
กล้วยทอด
ครับผม
ทำไมไม่ซื้อ
มือดูนี่
เดี๋ยวเก็ตนะ
ไม่ต้อง เขาไม่ใช่ดอก เค เอฟ ซี ก็ไม่ใช่เกตขนมปัง
ใช่
มันเป็นสูตรอีกอันนึงก็
เหมือนมันคนทำเลย
ถามคนไปทำอยู่
มา
อันนี้
ใส่
เฮ้ยเอาทางหนังลงก่อนทางหนังลงก่อน
เอาเลยลงเลย
ใช่วะ
ใช่
เออ
น้ำมันผสมเอ้ยวินเกียร์วินเกียร์
เออพอพอ
วินน้ำขึ้นวินน้ำขึ้น
คน
ต่างแต่เสียประมาณ
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยไก่ เค เอฟ ซี เฮ้ยมาดูดู
เค เอฟ ซี ลง
ดู
เค เอฟ ซี ลงเกลือครับ
เอ้ยของแท้ของแท้
เค เอฟ ซีน้ำมะเกลือด้วยเนี่ย
นี่
ของน้ำมะเกลือของน้ำมะเกลือ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ทำไมครับผม
เขาทอดกันอย่างนี้นะ แต่เปลี่ยนคดีไหม แล้วก็ซูมนะตอนหูเออเอาเข้าไทย
ปาดวะ เออก็ทำ เออ มาดูดูกรอบไหมบิเลยเขาไม่ปาดดอก
อ๋อ ว้า ไก่ของกู มันสีนี่วะ
อืม
Wow. เอาเส้นวินเส้นวินก่อนเส้นวินก่อน
นี่นี่เนี่ยมีการเอารถนี่ออกอีก
หายรถไหน
ผมจัดรถเพชรเลย
เฮ้ยไอ้นี่เขาหาไม่เห็นแล้วนี่
ดูดูดู
มันอยู่แถวนี้
โอ้ยเฮียเลย
อ่า
Okay.
เอาเส้นเอาเส้นเอาเส้น
ฟังเสียงฟังเสียง
อ๋อ โอ้
โอ้ เอาเอาเอา
เดี๋ยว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 มึง
เอาเอาไหน
อันนั้นแหละ
เอาไหนเออ
อันนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยว
สั้น
ล่วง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 มันรอดมันรอด พอพอพอว้าย อ่ะอ่ะ
เอาลองชิมดูอันพริกอันพริก
เอาเส้นเว้นเส้นเว้นเอานี่แหละ
อู้
อืม
มา
อร่อยคือเก่า
เดี๋ยว
อืม
อืม
เป็นไง
โอ้ยยอด
แซ่บบ่
ยังไม่กินเลยกินจะกาก
อร่อย
เผ็ดไหม
ลองกินไหมล่ะ
ยืนลงอยู่
ว่าเอา
อืม
เอฟ ซี เขาขอมาครับ
เอฟ ซี ไหนขอมา
เอฟ ซี เดี๋ยวเนี่ย อืมอืม
อืม
อืม อืม อืม
แซ่บบ่
อร่อยหรือ
อันนี้รสอันนี้รสอะไรบอกกันดูสไปซี่
มายองมายองเนส เอ้ย
ผสม
มายองเนสผสมน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่อีกอันหนึ่งอ่ะ
Okay.
มายองเนสผสมซอสเกาหลี
นี่
อืม
นี่
ได้กินแต่แป้งเนี่ย
ยอดสุดยอด
อันนี้นั่ง
อ่ะ ต้องหนังต้องหนัง
มาแต่อืม
เค เอฟ ซี คนจน
เออนั่นแหละ
เอาเจนเอาชิมดูอ๋อผสมสองรสเนี่ย
นะแต่เหลืองทองเสีย
อืม <laughs> สุดยอด เหมือน เค เอฟ ซี อยู่เด้
กินจะกูอีก
เป็นไง
อร่อยดิ
อร่อยคือเก่าเนี่ย
เอ้ย กินผสมด้วย
เอาเงี้ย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 
เออบีบเลย
ทำทำแบบทำแบบ เค เอฟ ซี เดี๋ยวมึงเอาฝั่งนู้น
ว้าย
เนี่ย
เออ
อ๋อ
พออันนี้ผสมผสมตรงกลาง
เออ
เอาใส่
ผสมอร่อยอย่าง
ดูละดูดูดู เค เอฟ ซี ของ
ว้าว เซียนเวียนครับของเซียนเวียนครับ
แนะนำเลยเด้อ แนะนำแนะนำ
ไหนแนะนำส่วนผสม
นี่ ว่า หาซื้อได้ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับผม
ตามร้านขาย ตามร้านขายยาทั่วไป
อืม
โฆษณาไปก่อนเถอะ
อร่อยอร่อย
อืม อืม
ว้ากรอบ
ยังกรอบนะครับเฮ้ย
ลม
อืม อืม
สวัสดีครับผมช่วงท้ายแล้ว เมื่อกี้แซ่บอีหลี ถือว่าผ่านไหม
ผ่าน
ถ้าผ่านก็คือว่าผ่านแต่ว่า
ถ้าไม่ผ่านก็ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านก็ผ่านคือเก่า อร่อยคือเก่า
รสชาติดี
เป็นไง
ไม่หวานไม่เค็ม
อ่าไม่ไม่
ไม่มันไม่เลี่ยน
แม่อร่อย
ไม่แดกดีกว่า
ถือว่าอร่อยเลยนะ
อะไรครับเนี่ย
หมอสุนิน
เออมามาชนินปิดรายการนะ
เจ้า
อ่ะ
อยากให้หมอสุนินทำอะไรนะ
เออ
อย่าลืมกดไลค์นะ
โย
กดแชร์กด subscribe ไอ้หนุ้ยไอ้แจ๊ดไอ้บอลเดี๋ยวมึงเจอกู
เออ
ไป
อย่าไปพูดเดี๋ยว ถ้าอยากให้พวกผมทำอะไร ทำอันนี้มันเป็นรายการสำหรับถ่ายไปทั่วทำกินนะ ถ้าอยากให้พวกผมลองทำอะไรก็ได้หมดเอ้ยมึงอะไรครับเนี่ย
Okay.
เมนมาเมนมานะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับผม จากวันนี้ถ่ายไปทั่วของผม สวัสดีครับ